ทำไมนะคะเราจึงกินสมุนไพรเพื่อดูแลหรือรักษาโรคนะคะเพราะว่ามนุษย์เราอะค่ะกินอาหารหลากหลายไม่เลือกเลือกบ้างไม่เลือกบ้างถึงเลือกก็มีการปนเปื้อนนะคะทีน่นี้พอเรากินอาหารไปเยอะๆคุณฟังนะวันนี้คุณกินน้ําอัดลมคุณไม่รู้สึกอะไรหรอกคุณรู้สึกแซ่บซาอร่อยมีแรงมันไม่ส่งผลตอนนี้ค่ะแต่มันจะส่งผล ในตอนที่เรามีอายุเยอะธาตุเริ่มเสื่อมร่างกายเริ่มแก่อายุเริ่มเยอะเข้าใจนะคะมันไม่ออกตอนนี้เพราะอะไรเพราะเรามีธาตุที่แข็งแรงเพราะเราเออออกกาลังกายทํางานเยอะร่างกายได้ขยับขยับขย,บขยี้ขยืดอะไรแบบนี้ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะคุณมันทําให้ ร่างกายของคุณมันเกิดภูมิพอคุณกินอะไรเข้าไปมันระบบมันย่อยมันโอเคมันยังดีอยู่มันก็ย่อยหมดมันก็ทําให้คุณไม่ได้เกิดอะไรมากมันอาจจะไม่ระคายกระเพาะอะไรคุณเลยแต่เมื่อวันใดวันหนึ่งนะคะที่ร่างกายคุณนะคะสมดุลมันเปลี่ยนไปด้วยอายุธาตุมันเยอะด้วยอายุของร่างกายมันเยอะความแก่ชรามาเยือนนั่นแหละค่ะคุณเตรียมนับนิ้วเลยมีกี่นิ้วคะความดันเบาหวานไขมันภูมิแพ้นอนไม่หลับขี้ไม่ออกโอ้อะไรมันจะมาสารพัดเลยมันจะมาหมดเลยค่ะ เพราะสิ่งที่เรากินเข้าไปมันซึมเข้าไปนะคะฟังดูนะพวกต่างๆเหล่านี้ค่ะจริงๆแล้วทางการแพทย์หรือทางแพทย์แผนไทยเขาเรียกว่าพวกพิษท,ที่มันหลงเหลืออย่างเช่นเรากินน้ำอัดลมมันก็จะมีเหลือสีดำเอาไว้หรือเหลือตัวที่มันกรองไตมันกรองมีของสีดํามีอะไรประมาณนี้สีดําสีแดงส,ดส,ดส,ดสีโอ๊ยกินไปฉุดฉาดอร่อยนะคะสิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะมันจะสะสมจนเกิดเป็นพิษแล้วมันสะสมได้ยังไงคะมันสะสมในชั้นไขมัน ทีนี้มันไม่เกิดผลไม่เกิดฤทธิ์ไม่กัดเราไม่ทําอะไรเราหรอค่ะเพราะไขมันเรายังแข็งแรงดีนะคะเรายังสะสมมันได้อีกเรายังสามารถสะสมไขมันได้อีกเยอะเลยนะคะเพราะอายุเราแค่เบอร์นี้อยู่นะคะเราจะสะสมไปได้อีกเยอะหลายโลนะ,ะ๊ะทีนี้ค่ะฟังนะคะทําไมเราถึงต้องกินสมุนไพรเออคุณทําไมคนโบราณถึงกินสมุนไพรทำไมรู้หยุคปู่ยปป่าตายายทวด ถึงต้มน้ําสมุนไพรกินถึงกินน้ําต้มผักคุณมาฟังคะ่ะขนาดคนสมัยก่อนไม่มีสารพิษเหมือนเรานะคะคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายคุณทวดเราจึงบอกว่าลูกหลานเอ้ยนะคะดูแลสุขภาพเอาพิษออกจากร่างกายบ้างไม่ใช่ยัดเข้าไปกินเข้าไปไปเอาพิษที่มีในร่างกายออกบ้างนะคะนี่แหลคะค่ะจึงเกิด ให้เราทำไมต้องกินสมุนไพรเพราะสมุนไพรฟังนะคะเขาสามารถมีฤทธิ์เข้าไปแทรกไปซึมในไขมันของคุณได้คุณจะกินอะไรคะที่มันแทรกซึมเข้าไขมันได้ยากค่ะไขมันอะไรก็ซึมมันไม่ได้นะคะคุณไปดูนะน้ําเคยไปซึมในน้ํามันได้ไหมไปดูกําลังกระตั้งกระทะร้อนๆกับน้ํามันเอาน้ําไปใส่สิมันได้จัววคืนเรามานะคะมันจะนบบพุง่งยังกับโอ้โหคุณนั่นแหละ น้ำมันมันกําลังจะบอกว่าอะไรอะไรก็ทําลายมันไม่ได้นอกจากผู้รู้เข้าใจหรือยังฟังนะคะคุณทําไมนะคะ ทำไมเราถึงจะต้องกินสมุนไพรเพื่อที่จะไปขับพิษคะเพราะว่าพิษที่มันเกิดจากสิ่งที่เรากินเข้าไปสูดเข้าไปหายใจเข้าไปดมเข้าไปหรือว่าอะไรเข้าไปก็ตามหรือได้รับเชื้ออะไรเข้าไปก็ตามมันไปฝังอยู่ในชั้นไขมันของเรานะคะสิ่งที่จะเอาออกได้คือพวกสมุนไพรคะ่ะนะคะที่มันแทรกมันซึมมันซาะนะคะโอ้ยดูหน้าเราโหดมากเลยนะคะอะทีนี้คะ่ะ ช่วงการทํางานของสมุนไพรที่เรากินเข้าไปนะคะคุณจะบอกแบบนี้ค่ะถ้าหากว่าคุณนะคะมีธาตุบกพร่องทางด้านไหนนะคะด้านนั้นก็จะรู้สึกเหมือนปวดขึ้นมากขึ้นเพิ่มขึ้นเป็นเยอะขึ้นประมาณ1-2สัปดาห์สมมตินะคะคุณมีธาตุพร่องในเรื่องของอสมมตินะยกตัวอย่างนะเกี่ยวกับเลือดนะน้ำเลือดน้ำเหลืองที่ไปเลี้ยงสมองไม่ดีน้ำเลือดเสียตัวเหลืองตาเหลืองหรืออะไรก็ตาม สมมติว่าคุณมีโรคต่างๆเหล่านี้ค่ะแสดงว่าคุณต้องรู้แล้วนะว่าคุณมีความพร่องในดินน้ําลมหรือไฟทีนี้เวลาคุณกินสมุนไพรเข้าไปคุณไม่ต้องห่วงเลยค่ะกินไปแรกๆสองสามวันแรกอาจจะยังไม่เกิดอะไรอาจจะทําให้แค่ท้องผูกหรืออาจจะทําให้แค่แบบเอ้ยแบบรู้สึกแปลกๆนิดหน่อยอันนั้นยังนะคะยังเขายังไม่ได้ทํางาน แต่ถ้าธาตุคุณพร่องเยอะๆนะนั่นแหละค่ะคุณเขาจะไปกระทุ้งให้คุณรู้สึกเพิ่มมากขึ้นอย่างเช่นคุณปวดหัวอาการปวดหัวเกิดจากเลือดไปเลี้ยงไม่ทนันหรือเกิดจากการทํางานของสมองของคุณอาจจะเป็นเกี่ยวกับเส้นเลือดนะคะอาจจะเป็นเกี่ยวกับน้ําเลือดน้าเหลืองอาจจะเป็นเกี่ยวกับภาวะภาวะความเครียดภาวะของความเครียดเกิดจากเส้นเลือดนะคะมันจะตีบมันจะตันมันจะอะไรแบบนี้ค่ะมันจะมีการหดตัวบีบตัวอะไรแบบนี้ พอคุณกินเข้าไปแน่นอนค่ะสมุนไพรมันจะซึมเข้าไปนะคะมันจะซึมเข้าไปค่ะตึดตดชึ่งพอมันไปเจอคุณพร่องตร,งตรงไหนเฮ้ยมันจะซาะเลยค่ะ